เล่นเกม grow a Garden ดีกว่า โอ้โหโอ้ lag lag สำหรับใครนะครับที่ประสบปัญหานะครับเล่นเกมแล้ว lag นะฮะหรือว่ามือถือร้อน ความจำมือถือไม่พอ ขอแนะนำแอปตัวช่วย UgPhone ครับผม UgPhone นะครับเปรียบเสมือนโทรศัพท์อีกหนึ่งเครื่องนะครับที่อยู่บนระบบคลาวด์นะฮะซึ่งจะทำให้เราสามารถฟาร์มทิ้งไว้ได้เลยนะฮะ 24 ชั่วโมง หรือใครที่กำลังเจอปัญหาแบบผม เครื่องร้อนเครื่อง lag ก็แก้ได้เหมือนกัน เริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้นนะฮะ แต่เดี๋ยวก่อนไปนะฮะตัวแอปนะครับเขาสามารถออกเกมแล้วไปเล่นอย่างอื่นก็ได้เพราะเขามีระบบนะฮะทำให้เกมไม่หลุดแน่นอนนะฮะดีขนาดนี้แล้วรออะไรกันล่ะไปโหลดกันเลยนะครับต้อง UgPhone เท่านั้น สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ใน map Grow a Garden นะฮะก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะฮะในคลิปนี้ <laughs> เวอร์ชัน1.618 นะฮะแมว Moon Cat ที่ผมเพิ่งลงคลิปไปโดนแก้แล้วครับไม่สามารถเก็บได้แล้วฮะก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆที่ผมอุตส่าห์ตั้งใจฟาร์มเลเวลนะฮะให้ครบ 100 นะฮะแต่ผลปรากฏก็คือเกมรีบแก้มากเลยครับผม <laughs> ก็มีคนคอมเมนต์มาเนาะว่าจริงๆมันไม่ใช่บั๊กนะมันเป็นความสามารถของตัวละครซึ่งผมก็เห็นด้วยนะว่ามันเป็นความสามารถของตัวละครเกมไม่ควรแก้ไหมนะฮะผมก็เห็นด้วยแต่สุดท้ายเกมก็แก้นะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมนะในเมื่อเกมแก้เราก็จะหาหนทางอันใหม่เพื่อที่จะทำนี่ฮะแลกกล่องนะฮะก็คือปั๊มกล่องแบบไม่จำกัดนั่นเองก่อนอื่นเดี๋ยวขอผลิตตรงนี้สักครู่หนึ่งมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาทำนะฮะในส่วนของเก็บผลนะฮะที่ติดสถานะใหม่เนาะสถานะความสงบแล้วก็สถานะความชั่วร้ายนะฮะทรานสควอลกับเจ้าคอรัสนะฮะเพราะฉะนั้นอันดับแรกนะครับสูตรอันนี้ที่ผมจะทำคือใช้ของน้อยมากผมไปเจอใน TikTok มาก็จะมาทำให้ทุกคนดูอันแรกเลยนะครับเราจะต้องมีนะฮะเจ้าลิง3ตัวนะเจ้าลิงนะฮะทำไมถึงต้องมีเจ้าลิงนะครับเพราะว่าเจ้าลิงเนี่ยจะทำให้ความสามารถของสัตว์เลี้ยงเนี่ยตัวอื่นที่เราใส่ไปเนี่ยมันดีมากขึ้นนะเราก็ใส่ลิงไปเดี๋ยวผมใส่ลิงที่หลังดีกว่าลิงลพบุรี นะ <laughs> ทำไมต้องลิงลพบุรีอ่ะอันดับแรกเลยนะครับทุกคนเนี่ยต้องนะนี่เลยได้นะคือจริงๆแล้วอ่ะไม่จำเป็นนะฮะไม่จำเป็นที่แบบเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราอ่ะไม่มีไอเนี่ยจริงๆก็ไม่เป็นไรนะ kodama นะครับคอรัสเนี่ยไม่มีไม่เป็นไรนะครับใช้ตัวนี้ก็ได้ครับเนี่ยที่ได้จากกล่องคิซึเนะนะฮะตัวนี้ 14.5% ก็ได้เหมือนกันนะฮะซึ่งผมก็จากคลิปเมื่อวานเนาะที่ผมลงไปฮะทุกตอนนี้ฮะทุกคนนี่ครับ 1,000 กว่ากล่อง <laughs> ก็สามารถเปิดหาได้จากตรงนี้เลยนะฮะก็คลิปที่แล้วแหละที่ผมรีบลงไปอ่ะผมก็นั่งปั๊มนั่งอะไรอยู่นั่ง auto click มีอยู่พันกว่ากล่องครับเนาะ เนี่ยเปิดให้ได้นะ kodama ธรรมดานะพอเราเปิดมาได้ปุ๊บ สวัสดีนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Nemo Shop นะฮะ ใครกำลังมองหาสัตว์เลี้ยงภายในเกม grow a Garden นะครับ ไปดูกันได้ที่ร้าน Nemo Shop นะครับ อย่างที่ผมถือเลยฮะ Raccoon Nemo Shop มีครับ ราคาจับต้องได้นะฮะ หรือใครนะครับสนใจสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆนะครับ ก็สามารถทักไปสอบถาม Nemo Shop ได้เหมือนกันนะ ไม่ได้มีเพียงแต่สัตว์เลี้ยงภายในเกม grow a Garden ขายนะครับ ยังมีในส่วนของไก่ต้นไม้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้น Sunflower ต้น Candy ต้น Dragon Pepper นะครับ สามารถไปเลือกดูกันได้นะฮะอ่ะหรือใครสนใจเงินภายในเกมก็ได้เหมือนกันนะฮะฝากร้าน Nemo Shop ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ เราใส่ไปเลยนะ ผมแนะนำให้เป็นตัวที่น้ำหนักเยอะๆ เพราะว่าตัวน้ำหนักเยอะเนี่ยจะเปอร์เซ็นต์การติดเยอะ อย่างนั้นเนี่ย 7.7 เนี่ย 5 เวล 5 เนี่ยใส่ไป 1 ตัว นะครับ แล้วก็ใส่อีกตัวหนึ่งเลยนะ kodama นี่ คอรัส kodama นี่ใส่ไป 2 ตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลิงลพบุรีไป นี่ฮะ ลิงลพบุรีนี่ครับ แล้วผลนะฮะที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนเก็บนะฮะแนะนำให้ทุกคนปลูกเยอะๆนะก็จะมีอย่างเจ้าเซนแฟร์นะฮะหรือว่าตระกูลเซนทั้งหลายนะเพราะว่าความสามารถของเขาเนี่ยนะเจ้า2ตัวนี้ก็คือเราจะต้องเก็บผลไม้ที่เป็นเซนเท่านั้นนะฮะตระกูลเซนถามว่าเซนเนี่ยเอาจากไหนนะก็คือเซน seed นะเนี่ยเซน seed เนี่ยตามเนี่ยได้หมดเลย เซน seed นะฮะหรือจะเป็นในส่วนของนี่ก็ได้นะฮะ ตรงนี้นะครับร้านค้าตรงนี้ที่ผมซื้อมาเซนแฟร์นะฮะตรงนี้เลย <laughs> ผมมีแต้มอยู่แสนกว่าเลยนะก็ นั่นแหละพอบักนะฮะนี่ฮะหาจากได้ตรงนี้นะฮะนี่ฮะ เห็นไหมเนี่ยเซนแฟร์นะกดซื้อได้เลยอันนี้ผมก็ซื้อไว้นะครับเพราะว่าผมมีเป็นแสนแล้ว <laughs> ฟาร์มทิ้งไว้ทั้งคืนนะฮะ ฟาร์มไว้ทั้งวันทั้งคืนไม่เยอะก็แปลกนะฮะอ่ะนี่ฮะพอเราซื้อมาเนี่ยผมปลูกเซนแฟร์ให้ได้เยอะแบบนี้และสิ่งต่อไปนะครับสิ่งที่เราทำคืออะไรครับเก็บครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมฮะก็จะติดนะฮะซึ่ง มันอาจจะติดไม่เยอะนะฮะไม่เป็นไร นะมันอาจจะติดบ้างไม่ติดบ้างแต่ก็ เอาตัว kodama ธรรมดาเนี่ยใส่เพิ่มไปที่เราหาได้นะครับเนี่ยใส่เพิ่มไป ใส่ให้ครบนะฮะ อ่ะนะครับใส่ไปนะครับก็นี่ฮะ กดครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ Transcore Corrupt นี่นะมันจะขึ้นข้างบนนะฮะแล้วคือเมล็ดพวกเนี้ยมันโตไวนะครับแล้วเราหาได้เยอะเนี่ยมันก็จะแบบ รัวๆนะฮะไม่จำกัดนะฮะมันก็คือมันอาจจะไม่ได้โกงเท่า Moon Cat หรอกนะฮะแต่ทุกคนดูครับเนี่ย เห็นไหมฮะ ตรง lucky ข้างบนเนี่ยคูณ 15 คูณเท่าไหร่ละนะฮะ มี transform มี corrupt นะฮะ ซึ่งมันก็อิงนะฮะ อิงในส่วนของตามตัวละคร ถ้าเราใส่ตัวเยอะด้วยนะฮะ แล้วก็ใส่เจ้าลิงไว้ด้วยนะ อาจจะลิงสัก2ตัวก็ได้นะ อาจจะไม่ต้อง3เหมือนผมก็ได้ อย่างเมื่อกี้ครับ เจ้า ผลคอรัสนะฮะ corrupt ติดมาส่งไป นี่ฮะ ส่งไป คืออยากให้มีกดส่งทีเดียวมากเลยอะ <laughs> ตรงนี้มันเสียเวลาผมเลยไม่ค่อยส่งนะครับ ผมจะไปส่งตรงนี้นะฮะ เนี่ย ก็ได้มาเป็นกล่องนะฮะ แต่ในมุมผมเนี่ยจะส่งตรงนี้นะฮะ เนี่ยกดไปเลย นะฮะ ซึ่ง อย่าลืมนะฮะ ไม่ใช่อันนี้ดิ <laughs> อย่าลืมนะครับ อันนี้คือแค่เวล5นะ ทุกคนลองจินตนาการดูว่าถ้าเป็นเวล100อ่ะ เปอร์เซ็นต์มันก็จะเยอะขึ้นกว่านี้อีก ซึ่งเรียกได้ว่าเราแทบแบบเป็น 100% เลยเห็นไหมฮะ เนี่ย ก็มาส่งก็ได้ไข่เซนมานะ แล้วพอส่งเสร็จปุ๊บ ไปกดขาย1ทีก่อน เพราะว่า ไอผลที่มันไม่ติดเนี่ย มันจะลกคลังเรานะครับ เราก็มาขาย อันนี้คือวิธีนะที่ผมทำ นี่เลย นะครับ เนี่ยพอเสร็จแล้วเรามาเก็บเหมือนเดิม เห็นไหมฮะ เก็บรัวๆเลย นี่ฮะ เก็บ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 ลุ้น lucky เอาลุ้น lucky เอานะฮะ นี่ฮะ นี่ถ้าเกิดว่าแบบอย่างลิงเยอะไปมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาลิงออกมาตัวนึงแล้วก็ใส่ kodama ธรรมดาไปเพิ่ม ใส่ kodama ธรรมดาใส่ไปนะฮะ เนี่ยเก็บไปฮะเห็นไหมฮะก็จะเปอร์เซ็นต์ก็จะติดดีแล้วลองคิดดูครับว่าถ้าเวล100อ่ะ ก็ 100% ได้อยู่เหมือนกันนะถ้าถามผมอ่ะ <laughs> มันอาจจะไม่ได้โกงเท่าลิงก็จริงนะฮะแต่นี่ฮะเราก็เก็บกันรัวๆเนี่ยพยายามปลูกเยอะๆครับเนี่ยเก็บ เลยฮะเห็นไหมฮะ lucky ก็ขึ้นเรื่อยๆคือในมุมมองผมอ่ะไอ้ผลที่มันไม่ติดอ่ะผมคิดว่ามันเนี่ยมันบางผลเนี่ยมันติดอยู่แล้วบางทีมันก็ติด transform อยู่แล้วมันก็เลยไม่ขึ้น lucky ให้นะครับเนี่ยจะเห็นไหมฮะ นี่เลย เนี่ยรัวๆครับเก็บ เก็บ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 เห็นไหมฮะเด้ง lucky lucky ติด mutate corrupt ติด mutate transform สงบนิ่งเนี่ยเห็นไหมฮะรัวๆเลย max อะพอ max เสร็จปุ๊บ มานี่เลย นะหรือใครแบบเฮ้ยเซนแฟร์แบบมีน้อยก็ใช้ในส่วนของอันนี้ก็ได้อันนี้ผมก็เห็นก็ใช้กันเยอะเหมือนกัน เฮ้ยผล candy ยักษ์ไปขโมยผลดีกว่า โอ้ Robux หมด ใครกำลังมองหาร้านเติม Robux ราคาถูกต้องมารุช็อปโน1เท่านั้นนะฮะสนใจสามารถทักแฟนเพจไปสอบถามมารุช็อปโน1ได้เลย Robux ราคาถูกที่สุดนะครับผมไปจัดกันได้เลยครับที่มารุช็อปครับสำหรับเจ้าเมล็ดนี้นะ Serenity เนี่ยSerenity เนี่ยผมก็เห็นใช้กันเยอะเพราะว่ามันโตไวเก็บแป๊บเดียวนะเพราะว่า quest ตรงเนี้ยเขาไม่ได้สน เนาะเขาไม่ได้สนอย่างอันเนี้ยเขาจะสนว่าถ้าเป็นระดับ สูงคะแนนก็ได้เยอะขึ้นนะฮะเนี่ยผมได้แค่200เองนะฮะซึ่งอันนั้นเนี่ยเขาสนแค่จำนวนมีครบพอนะตรงนี้แหละก็ถือว่าเป็นแบบ โกงนะถ้าถามผมก็โกง ก็เป็นวิธีนะตอนนี้ที่น่าสนใจนะฮะเนี่ย เก็บให้ติด transform ขอรับเอา ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยเก็บครับเก็บเก็บเก็บ รัวมากครับนี่ฮะเนี่ยเห็นไหมครับบางผลมันติด transcore อยู่แล้วมันก็ไม่ขึ้น lucky ให้เรา เนี่ยครับเต็มละ พอเต็มก็ไปส่งนะฮะคล้ายๆเดิมเลยคืออยากให้มีแบบ วิ่งไวใน map มากเลยแบบกินแล้ววิ่งไวจะได้เดินไวๆนะฮะพอเสร็จแล้วก็มาส่งนะให้กับพระ พอส่งนี้ได้ของรางวัลแล้วก็คลังเต็มก็ไปขาย เนี่ยแหละฮะก็ทำวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะก็ดีนะดีกว่าแบบเราไม่ทำอะไรเลยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับณตอนนี้ที่ทำได้อยู่ก็ลองไปทำกันดูผมว่าวิธีนี้ก็ง่ายนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนแบบเฮ้ยผมไม่มีเจ้าเนี่ยไอ คอรัสนะคอรัส kodama เนี่ยไม่มีจริงก็ไม่เป็นไรนะครับก็ใช้เนี่ย kodama ปกติเนี่ยไปก่อนเราก็เน้นเก็บไอ้ผลอันนี้ไปก่อนเนี่ยมาทำ quest ตรงนี้ก่อนก็ได้นะฮะพอทำเสร็จแล้วแล้วเราแบบปลูกผักไว้เยอะเราก็มาส่ง quest ตรงนี้ไปเรื่อยๆจนได้ พอเราได้ตัวที่มันเป็นเนี่ย เขาสีลุ้งเนี่ยเขาแบบเรืองแสงเนี่ยเราก็ทำใส่อย่างละ2ตัว3ตัวแบ่งกันไปนะครับแล้วก็ใส่ลิงลพบุรีไป2ตัวก็ได้นะครับอันนี้ก็จะช่วยนะครับทำให้เราติด corrupt เยอะขึ้นมันจะติดพอๆกันแหละ corrupt กับ transcore นะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรนะตอนนี้ซึ่งเดี๋ยวมาดูว่าจริงไหมนะฮะในเรื่องของ แมวมูลที่เกมแก้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู นะครับ ปรับเปลี่ยนสวนก่อนนะครับเพราะว่าสวนนี้ผมเอาไว้ทำสำหรับแมวมูลนะฮะไว้เก็บ มาฮะใส่ไปเลยครับแคท8ตัวถ้านับรวมกันคือ 100% เก็บยังไงก็ติดนะครับไม่มีผมเคยทำคลิปไปแล้วเมื่อวานเนาะ ซึ่งณตอนนี้โอ้โห เรียกได้ว่าแทบร้องครับผมนะนั่งฟาร์มมาทั้งวันทั้งคืนได้ใช้อยู่แป๊บหนึ่ง ก็ไม่แป๊บหนึ่งนะประมาณ 7-8 ชั่วโมงเหมือนกันนะฮะ นี่ฮะ เห็นไหมครับไม่ขึ้น lucky เลย นะเนี่ยไม่ขึ้น lucky เลยฮะผมเก็บ moon melon ให้ดูฮะเนี่ย ไม่ขึ้นเลยฮะไม่นี่อ่ะติดละแต่แบบ เปอร์เซ็นต์มันโอ้โหผมแบบ เนี่ย คือนี่ 100% นะ moon cat แต่ดูครับ มันโอ้โห rate ติด แทบร้องฮะ นี่ฮะเก็บรัวๆเลยครับเนี่ยข้างล่างโอ้โห ก็ ประมาณนี้นะ <laughs> เก็บให้ดูนะคะว่ามัน โอ้โหแบบจาก กดได้ย้ำๆจนกลายเป็นตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่า นะ <laughs> ก็เรียกได้ว่าจบแล้วนะฮะก็ ถามว่าใช้งานได้ไหมก็ใช้ได้อยู่แต่ทุกคนเห็นไหมฮะขนาดมูนเมลอนนะคือแบบ แป๊บเดียวเองอ่ะนิดเดียวเองอ่ะเนาะ เนี่ย ขึ้น lucky แบบนิดเดียวแล้วเราเก็บแล้วก็หายด้วย เนี่ยเห็นไหมฮะ ขึ้น lucky อยู่นิดเดียว อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ลองไปใช้สูตรเจ้า kodama กันดูนะฮะkodama ดูนะคิดว่าอันนี้น่าจะ work สุดแล้วนะครับเน้นปลูกแบบต้นเล็กๆแล้วก็ช่วยเพราะว่าบางคน ไม่มีแมว cat นะฮะไม่มีพวกเมล็ดเก่าๆอย่างตระกูล moon ทั้งหลายอะเนาะ moon melon moon mango นะ moon blossom ไม่มีก็ใช้ อัปเดตล่าสุดได้เลยนะครับเป็นพวกเซนแฟร์นะฮะเซเลบริตี้อะไรพวกเนี้ยเนาะเม็ดแล้วก็เจ้านี่ฮะ kodama 2ล่าง เนาะใส่ลิงลพบุรีไปด้วยจะได้ช่วยได้ประมาณนี้ครับไว้เจอกันสวัสดีครับ